โอ้ ออกมาแล้วเสย
ครับ ดีครับ
นี่ผู้อยู่เบื้องหลังของแท้ ทีมฉาก
ครับ
แอล อี ดี
ครับ เวที
เวที
เครื่องเสียงไม่ใช่
เออแล้วก็ดูแลคือเขาได้ยินข่าวว่าจังไดก็ บักสามร้อยขึ้น
โอ้ อลังการแรงหลายคัก
ตอนแรกตอนแรกนั่งเบิงลำเพลินโชว์ว่างไหนก็
โอ้ย ว่า ว่าเฮ็ดคักเฮ็ดร้ายเฮ็ดเฮินแท้
เออ
เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่หลายร้ายหลายเฮิน
หลายโพดติ
เออ โพดโพ
เออปัจจุท้าย
ตอนนี้ ของเจ้าของบ่เนี่ยโอ้ย
ถึงเจ้าของ ข้าก็เขาอีก
คอนวอย แอล อี ดี นี่ของลำเพลินโชว์ใช้สิบหกคนบ่
อืม
ของสาวน้อยนี่บ่ต่ำกว่ายี่สิบคนน่ะ
อืม ปีที่แล้วใช่เท่าไหร่หก
สิบคน
สิบคน
ครับ เปิดฤดูกาลสิบคน
อันนี้สองร้อยเท่า
สามเท่าตัวครับ สามเท่าตัว
สามร้อยสามเท่าตัว
แม่นครับ
ลองต้องมาติดตามนะครับ ว่าปาอำนาจ จากที่ <coughs> ถึงเจ้าของ
ไปบ่เป็นเลย ปานปลาติดไส้
ฮะ อย่าว่าไปบ่เป็น
ปานปลาติดจั่นหน่อย
ต้องถามเจ๊ไงสวัสดีครับ นี่ ดาราได้นี่ พี่น้องหูจักหลายแล้ว คุณนาย
นายเราดังแล้ว
แต่ก่อน
อืม
บ่คือแตะกี้เด้เออ เดี๋ยวนี้ก็บ่คือแต่ก่อนเด้
ต่างกรรมต่างวาระเนาะ
อืม
ของลาวก็ดี
พร้อม
อืม
รอติดตามชม
วันที่ยี่สิบสี่
อืม อืม
กันยายน
นี่คุณ
ศุกร์นี้ เจอกันแน่นอนที่ลานเพลิน
เขาต้องย้ายไปยี่สิบสามแล้ว
สนามกีฬาแม่นครับ ยี่สิบสองก็ย้ายแล้ว
แม่นบ่
แม่นครับ มื้อนี้ไปอีกสามมื้อ
ไปแต่โคกก่อนเนาะ
นี่กล้อง
ทีมหนุ่มหล่อสาวสวย คุณแม่ก็เหมือนเดิม
นี่นี่นี่เอาซอสอาดาเอาเอาอันนี้มารอเด็กหน่อย
ปลารับประทานเหรอ
ใช่ เอามารอเด็กหน่อย
อันนี้คือปลารับประทานเหรอ
ใช่
หอมมากเลย
หอมไหม
อันนี้ทำไมเป็นอาหารอีสานทำไมต้องตั้งชื่อเป็นเขมรด้วย
ปลาบองบ่
อืม
อ๋อบอบองบอง
อืมนึกว่าปลาร้าบองปลาร้าอ้ายไหมเออ
เดี๋ยวของเฮามีอยู่เดี๋ยวจะ
บ่ว่าปลาร้าเนียงเด้
บองให้อยู่ ของเฮามีอยู่จะบองให้อยู่
อันนี้พี่น้องจำได้บ่จำบ่ได้ซ้ำบ่แต่งหน้า
เอ้ยหนุบ่ได้แต่งหน้าเพิ่นจำบ่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะหงหยกปิยพรค่ะ
นี่แหละเบื้องหลังเนาะ นี่เขาว่าคายอองสิล่ะ
ใครโอน
แต่งหน้าขึ้นไฟส่องขึ้น
นี่น้องอะไรคะนี่น้อง
สวัสดีครับก้าวเจอาร์เพชรบ้านแพง
มันลงมาหลังเวที
หยุดพ่อหยุดพ่ออย่าแกล้ง
แดนเซอร์น้องใหม่ครับ
เอ็นเดนเซอร์น้องไม่
เพิ่งเขามาปีนี้แหละ
ผู้ใดขาวนั้นเทิบออกไป
มาเฮ็ดมาเฮ็ดหยัง
มาเป็นคอนวอยครับ
อ๋อ
คนร้อยเปอร์เซ็นต์
งานเสริมเป็นคอนวอยครับ
สายแท้ตัวไหนสายร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังมาขึ้นก็ไปแบกฉากแบกยังสู้เขาครับผม
ไหนว่าครับผมดู ฮะ
ขาออกขาออก
เอ้ยไว้ ครับผม
ครับผม
เป็นชายไทยแมนแมน
ครับผม นี่น้อง
น้องอะไรคะ
น้องอาแอร์
อาแอร์ อาแอร์อันนี้น้อง
น้อง
น้องแต้ม
น้องแต้มนี่อยู่โดนแล้วไปทายผู้ไหมไหม
อันนี้อันนี้มาไหมปีนี้
อันนี้มาใหม่ค่ะน้องใหม่ใต้ดาว
โอ้ย
ค่ะ
ใจกันเนี่ย
เขามาคู่กันค่ะมาคู่กันคู่กัน
ตามนั้นเสื้อดีวะเจ้าอยากได้เจ้าอยากได้เรตติ้งบ่ ทายหันหลัง
ระวังกล่องนี่
นี่มาไหมนี่มาไหมนี่มา
นี่ค่ะน้องใหม่ใต้ดาวค่ะ
อุ้ย
ปีนี้ซื้อหงยกละค่ะ
ย
ยกกับพาดาค่ะ
นี่คนละยก
ซื้อหงกับยก
แมนค่ะ
เอิ้นหงยกได้สอง
ยกยัง
อันนี้เด้มาไหมเดี๋ยวไม่ใช่นี่ โอ้
นี่บ่ นั่งนี่บ่ ใช่เย็น ผมผมเลยบ่
สวัสดีครับ ยังอีก
เบิ่งคนเบิ่งคนกินก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ดีอย่างหนึ่งครับ
เป็นยัง
ได้หลายแต่บ่ขอเสียก็มี
ตอนแรกคือบ่วองซิอยู่หลังบ้าน
ตอนแรกบ่ขอเสียก็มีครับ
ขอเสียคือหยัง
เออ
ขอเสีย
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กินแล้วขี้แตก กินแล้วต้องเสียครับร้านเนี่ย
ตอนแรกคือว่าอีกอย่างหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเน่าอ่ะ
เออ
เน่าครับท้องเสียอย่างก๋วยเตี๋ยวเน่าอะไรอยู่เนี่ย
เออมันบอกมันบอกไหม วันนี้มีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว แซ่บครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวยืนสด
น้ำซุปก็หอม เออ
หอมก็บนไฟกันน้ำซุปกระดูกหมาไหมเนาะ
โอ้บอกไปแต่ได้ขายนะ
มัน
แต่ว่าก็สดเอาสดเอาเด้
หมาตัวตำอยู่หน้าบ้านเมื่อคืนเนี่ย
เออ
เขาเลยมาเห็นน้ำซุป
เห็นบ่นี่เห็นดงมันบ่นี่
หน่อยพูด
เห็นบ่เพีย
สมุนไพรไทย
บ่แซ่บให้หู้ไป บ่เหวอให้หู้ไป สดแล้วเหวอ
ไม่ได้ใส่เด้ไม่ได้ใส่หมอ เขาเจ้าให้คุณมาฝากนะเขาจะมาฝากร้านใส่
ใส่หยังก็
ฮะ มาฝากอำนาจเพราะให้เขาได้ใส่ต้มไก่
แม่นคือ
นานมาโอ้มันอยู่พุ่นอยู่
โอ้ยมันไป
บ่
ใส่บ่ได้เดี๋ยวหาแต่ละคนบ่คือกัน
ลูกค้าแพ้กับเหวออยู่ดิแต่ว่าเด็ดเลยครับเด็ดมีทีเด็ด
ก็บ่ใส่เขาเจ้าเขาเจ้าใส่ซ่าสิบ่ ผิดแม่ลูกอ่อน
แซ่บ นี่ กากหมูเจียวเองนะฮะหอมหอม
บนกากหมู กากมันกากหมาเราตำตายกันยังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากัดแขวอยู่ แป๊บนึง
แล้วสิแถมราดหน้ามันอยู่กินแล้ว
ราดหน้า
พร้อมพร้อม
ราดนานวะ
ครับ แถมราดหน้ามันเลย
ตัดให้แบบจำๆเล่นวะ
เออ
แบบใดอ่ะ
ฮะ ราดหน้านี่นั่นนี่
อ๋อ
ฟรีเลยเด้บ่บ่ได้ใส่ถ้วย
เอาเลยแม่เอาเลยแม่
เออ
เอาไหมเอาไหม
ไอ้อะนั่นดิมาละลาเสร็จแล้วลูก เจ้าเอาบ่พ่อใหญ่
เนี่ย
เอาบ่
เอาแล้ว
คือบ่เอา เขาเรียก
วันเขาเที่ยงนี่เนี่ยก๋วยเตี๋ยว
ว่าแม่นแล้วยำท้องเสียแล้วยำท้องเสีย
ก๋วยเตี๋ยวนี่นี่
เข่าดิก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวบ่กิน เนาะ
มาแม่มาแม่มาแม่เร็ว
แกงสามซ่าเนาะ
ไปดอก เอาน้ำ
ไปใส่
เอาน้ำ
กินปื้อของน้ำเลย โอ้ อย่างลูกชิ้นฟรีติ ฮะ
บ่ค่ะบ่ฟรี
บ่ฟรี
บ่มีผู้เหมาเนาะไปบอก เอฟ ซี มาเหมาตัวอยากกินฟรี
ชาเย็น
ทางหุ่นด้วยค่ะ
ไม่หวาน
ชาเย็นไม่หวาน
ยังอดกินกิน
บ่เอาเย็นชาชาเย็น
แม่
เอาชาเย็นบ่เอาเย็นชา
อืม
บ่มีดอกเย็นชา
บ่หวานน้ำแข็งเอาก้อนเย็น
สิเย็นหลายจักว่าเอาขึ้นรถมา
ๆอืม
ก่อนไหนบ่เย็นบ่เอาขึ้นรถมาได้หนะ
แต่งหน้าอันใดเนี่ย แต่งฟ้อนหรือจังใด
ส่งเปล่า
ฮะ แต่งไปอันใดนี่คุณแม่
ไปงานขอนแก่น
อืม ต้องคือเถ่าเร็วแท้ ฮะ ยังไปเมื่อกี้ออกมาไปคุบขี้มินหมอมาใส่ ไปจังเสีย
ไป บอสิเขาไปเปลี่ยนชุดอยู่
อยู่ว่าขี่มอไซค์ไปจังซี่เว้ย
บอสิไปหอ
ฮะ
ไปหอ
ที่
รถอยู่นี่มันเต็ม
ว่าแม่เจ้าไปเหยามาจะใส่สนอกนึกว่าว่าแม่นหมอเหยา
ว่าเจ้าว่าเจ้าไป ทำการแสดงนิดหน่อย
โดย
โดย
สองห้าหกแปด
เราไปรักษาที่จริงเราก็บ่ตาย ไปรักษาโอ้ย
โอ้ยว่ะ
ดีค่ะ
โอ้ยก็จะจอบ
กินไก่
บ่ครบให้แปดนาทีเลยเนาะ
ห้าเว้าพื้นคนนี่เฮ็ดจังได
มันก็ตะละก็จังว่าจอบเนาะ
หากินตับกินไต
แซ่บเนาะก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆเนาะ ฮะบ่ฮ้อนจังไดพี่น้องเอ้ย
จะได้เบิ่งรถนั่งตากแดดเนาะ จะฟ้าไปเด้อทายคือกันหรอวะ
มยต
อีหยัง
เออมยตแม่ใหญ่ติ่ง
โอ้ยคักเนาะ อ้อ
มยต
พอยอ
มยตกกต
ชต
กกตตด
พอ พอยอชต
เออ
พ่อใหญ่อาชิตา
มยตกกตตด
เป็นผู้ใดมาแต่ทางใดอีก
ข่อยจอบเด้อันเว้าพื้น
มาจอบหยังพี่น้อง
จอบเราบ่เว้าพื้นวะ
เพิ่นมาจอบ
นี่ล่ะเฒ่ามาแล้วเว้าแต่เรื่องโรคเรื่องภัยเด้ เว้าแต่เรื่องคนป่วยเว้าแต่เรื่องโรงพยาบาล
หยังเลี้ยงผู้อื่นเว้าเลี้ยงของของนี่ล่ะ
เป็นไงครับอยู่ดีสบาย
อีพ่อใหญ่เราปิ่น บ่สำบายละอ้าย
ใคร
พ่อตา
อ๋อนึกว่าพอยอย
กันนี่นี่ล่ะ พาเราไปหาหมอแล้วล่ะ
เราบ่ได้นอนน้าหรอจีเลย
นอนหน้าจังได๋เรา บ่สำบายแต่ย่างก็สิบ่ไหวแล้ว จ่อยหลาย
มยต
เราเปลี่ยนอันคนบ่อยากเปลี่ยนแหม
ทรส
โอ้ย จักว่าว่าหยังดอก
โทรศัพท์ข่อยฮ้อนแล้ว
จะมาแต่ไสนี่
ปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสา รติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโก ปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาภุคราเอสาภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง บุญญาเขตังโลกัสสา ติ สาธุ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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้สักการะบูชาองค์เทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนมัสการถึงคุณสรรเสริญคุณพระบิดรคุณพระมารดายี่สิบเอ็ดคุณบรรดาสิบสองคุณแม่โพสกสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรม